วิ่งมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้ครับเดี๋ยวมันเข้าเส้นชัยก่อนแล้วรับปลาไปก่อนเลยนะครับกินปลา
เปเปอร์เรียกเขาสิ เปเปอร์เรียกเขาสิช้างเปเปอร์เข้ามาแล้วเปเปอร์เข้ามาแล้ว น้องแม่เรียกช้างสิลูก ช้างจ๋า ช้างจ๋าสวัสดีค่ะ KP Family Fun วันนี้นะคะ พาลูกๆมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจ้า เป็นครั้งที่ 5 นะคะ ที่เราพาลูกๆมาเที่ยวที่นี่แต่ครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเที่ยวแบบมีการวางแผนนะคะเพราะว่า เราจะมาทัน เราจะมา ให้มันทันโชว์สัตว์ animal ต่างๆนะคะ พอเรามาถึงแล้วค่ะ ก็ทำการซื้อตั๋วนะคะผู้ใหญ่2 คนค่ะ
ผู้ใหญ่สองครับ
ผู้ใหญ่สอง
เท่าไหร่ครับ
380 บาทจ้า
380เอาของแม่ไหม
นี่
แบงค์พัน
ผู้ใหญ่สอง คืน
380 บาทนะคะ ผู้ใหญ่2คนตกคนละเท่าไหร่นะ
แผนที่อยู่ด้านหลังบัตรจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ 150
เรามาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วค่ะ แล้วก็มีตั๋วมาแล้วนะคะ เราแยกรถกันนะคะ เด็กๆนั่งกับย่าๆค่ะ แล้วก็อาๆค่ะ นี่ตั๋วของเขานะจ๊ะ นี่หาที่จอดรถกันนะคะ
ไหน
ตอนนี้เราถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะคะ เด็กๆอ่ะ
อยู่ร้านกาแฟค่ะ
เอาไปรอที่นู่นก่อนใช่ไหม
รอร้านกาแฟให้ขับรถกอล์ฟขึ้นไปรับก็เลยให้รออยู่ร้านกาแฟ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเช่ารถกอล์ฟกันนะคะ
รถกอล์ฟเนี่ยติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ๋อนี่
แบบเจ็ดที่นั่งก็มีใช่ไหมครับ หกมีหก
ไม่เหลือแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดครับ ตอนนี้เหลือสี่ที่นั่งอะเหลือก็เหลือน้อยเต็มทนแล้วแหละ
ไม่เหลือสักคันเลย อ๋อ ถ้างั้นก็4ที่นั่ง2คันไหมอ่ะ4ที่นั่ง2คัน
แล้วปลายไปไหนแม่ไปไหนอะ
ต้องรีบ
แม่อยู่ร้านกาแฟขับรถขึ้นไปรับ
เรานั่งไปกับเขาไปเอารถกอล์ฟ
ใช่ไปเอารถก่อนก็ได้ครับได้
งั้นเดี๋ยวขับรถมาได้ ไปก็ไปอีกคันนึง
ไป
บัตรประชาชนด้วยนะครับ
เราไปเอา 2คัน
มาชนมาใช่ไหม
ของใครก็ได้คนใดคนหนึ่งครับ
เอามาไหม
สองพันใบเดียวก็ได้ฮะ
เอามาไหมหนูเอามาไหมพี่เอามา
เอามา ไปได้เหรอเนี่ย
มานั่งได้นั่งได้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเช่ารถกอล์ฟกันค่ะ ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะเช่า7ที่นั่งเนาะ เพราะว่า เรามากันทั้งบ้านทั้งคุณย่า
ไม่มีแล้วก็หมดแล้วครับมาชั่วโมง
มีลิงด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
เช้าโอ้โหเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวไปดูรอเต็ม
ทีนี้เราก็เลยจะ เช่า2คัน
เดี๋ยวจะยิ่งสายๆยิ่งเยอะกว่านี้
เฮ้ยลิงแม่อุ้ย
รอเป็นชั่วโมงมันกว่าจะได้
ไม่หันหลังไงมันก็เลยแบบ หันหลังมันก็เลยแบบวูบ
มันเหมือนจะไถ
ถ้ารอบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
เออ
ถ้ามากกว่านั้นก็มี
ก็คือถ้ายัง
แต่ก็จะถือ
ที่นั่งก็เกินชั่วโมง
เหมือนฟลามิงโก้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
เพิ่ม
อากาศดีนะวันนี้ไม่ร้อน
ใช
กลัวไหม
่
วันนี้เราจะเช่า2คันค่ะ
ค่ะลูกค้าท่านไหนมาใหม่รับบัตรคิวก่อนนะคะเดินมารับบัตรคิวด้านนี้ก่อนนะคะ
ลูกค้าบัตรหกที่นั่งไม่มีค่ะลูกค้า
รับบัตรคิวแล้วนั่งรอสักครู่นะ
สองใบครับสองคันสองคัน
อ๋อ 2ใบค่ะ2 คัน
บัตรคิวใบเดียวเช่าได้หลายคันค่ะ
อ๋อโอเค
เอาอันนี้ให้เขายัง
บัตรประชาชนอ๋อเดี๋ยวต้องไป รอเขาเรียกรอ
บัตรคิวเบอร์18อยู่ไหมคะ
ตอนนี้เราได้บัตรคิวที่24นะคะตอนนี้24เรามาถึงกี่โมงแล้วพ่อ
ตี 2
เรามาถึงเราคิดว่าเรามาเร็วแล้ว
นุ่นไปหาแมปไปเดินหาเดินไปไปเดินไป
เดี๋ยวต้องไม่ต้องถ่ายตอนที่เรา
ไปเดินหาแมปนู่นแมปนู่นน่ะไปไป
นี่ก่อนเดี๋ยวเขาถ่าย ระหว่างที่เรารอรถกอล์ฟอยู่นะคะป้าแป๊กก็ไล่แม่ปิ๊กไปถ่าย map นะคะแต่ว่าแม่ปิ๊กก็ ขี้เกียจเดินนะคะก็ถ่ายแถวนี้ก่อนเนาะแม่ปิ๊กเช่ารถนะคะ4ที่นั่งนะคะ2คันคันละ500บาทค่ะที่นี่ก็รถกอล์ฟผ่านการฆ่าเชื้อนะคะนี่เขาจะมีป้ายบอกเลยนะแล้วก็เอกสารในการเช่ารถกอล์ฟมีอะไรบ้างแล้วก็มีมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ลูกค้าท่านไหนมาใหม่รับบัตรคิวก่อน
วันนี้ใส่เสื้อเข้ากับลายแบบสวนสัตว์มากเลยค่ะ ไหนหาสัตว์ในเสื้อสิเอาอะไรโอ้มีเสือดาว เสือดาว อุ้ย
อืม
เข้าใจเลือกเสื้อเข้ากับสวนสัตว์เลยเนาะ
ดีนะไม่มี
เสือดาวด้วยค่ะแล้วมีตัวอะไรอีกคะ นี่ไงคนใส่ก็เป็นเสือใช่ไหม ไปค่ะไปรับลูกกันค่ะ
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ เดินหน้า
ครับ
เกียร์ว่างตรงกลาง ถอยหลังมีเสียง
ครับ
เวลาลูกค้าจอดรบกวนไปที่เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจ
ได้ครับ
หรือถ้าเกิดลูกค้าลืมคาเกียร์ไว้เปิดรถมาเนี่ย รถจะไม่ทำงานนะครับ
ครับ
ทุกครั้งที่รถไม่ทำงาน
ต้องเบรก
ให้ลูกค้ากลับไปที่เกียร์ว่างหนึ่งครั้ง
ครับ
ใส่เกียร์อีกหนึ่งที รถจะทำงานปกตินะครับ
ได้ครับ
เวลาจอดก็คือลูกค้าเบรกรถให้รถหยุดสนิท
ขอบคุณ
รถจะทำการดึงเบรกมืออัตโนมัติจะไม่ไหลไปไหน อันนี้ไฟเลี้ยวครับ
ได้ครับผม
อันนี้แตร
ครับผม
รถมีปัญหาเกิดเหตุฉุกเฉินโทรเบอร์ด้านหน้านะครับ เราจะมีเจ้าที่วิ่งหานะครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวลูกค้าครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
เดี๋ยวลูกค้า
คนขับประจำตัวของแม่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่คืออันนี้รถอะไรนะพ่อแป๊กเขาเรียกว่าอะไร ที่แบบถ้าไม่ต้องเช่ารถกอล์ฟนะคะเราก็จะได้นั่งแบบเนี้ย
รถได้ยักษ์
รถคันนี้เลยก็จะมีรอบตามรอบของมันนะคะ ไปค่ะเราจะไปรับลูกกันนะคะตอนนี้เปปเปอร์กับเรสเม่รออยู่ที่ร้านกาแฟบีอีฟค่ะ
ไป
อากาศดีมากเลย daddy ตอนนี้นะคะเราจะไปรับลูกเราเสร็จแล้วเราจะพาลูกเราไปชม ขบวนพาเหรดของนกเพนกวินนะคะเอาพอใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยหลุม
ใจเย็นใจเย็น ทางนี้ปะ นี่ไงนี่ไงพาเหรดนกเพนกวิน แล้วนี่ไม่ใช่มันมาแล้วเหรอ
ดูเวลากี่โมง
11 โมงอ่ะพ่อ แม่เข้าใจว่าร้านบีฮีฟคนละร้านกันนี่นะ Coffee Tea Rock Cafe เด็กๆอยู่ไหนเนาะใจเย็นที่รัก
นี่ก็เวอร์ไป เวอร์อันนี้ก็เวอร์
ก็มาเสียวจนก็ตัวเบรกแรงอ่ะ อีหอย ตัวช้าๆ เสียวหงายท้องอ่ะ
เวอร์
ไม่ได้เวอร์
พิเศษเลยเลย
ไหนเปเปอร์ ตัวก็มันเสียวจริงๆ ไหนไงเปปเปอร์ มาแล้วมารับลูกก่อน ไหนใครจะขึ้นคันไหนคะเนาะ
ตบลิงหัวทิ่มแล้วลิง
จับดีๆหมวก
มันทำไมไม่มี safety
แล้วแม่พูดช้างสิ
ไม่มีจับนะ
ไปดูช้างพ่อแป๊กขับเร็วนะ
อย่าเร็ว
ถอดหมวกออกไหมเดี๋ยวหมวกหล่น
เดี๋ยวลูกกูจะเหวี่ยงลงไม่รู้ตัว
ไป
บอกแล้วกันถ้าเวียงลงเดี๋ยวก็เก็บ
อ๋อต้องเก็บแน่ๆแล้ว
แล้วแม่รอนานไหม รอนานไหมคะแล้วปวดฉี่หรือเปล่า ฮะ ไม่ปวด
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะแม่ปิ๊กพาลูกๆมาชมการแสดงช้างค่ะ รอบของการแสดงช้างนะคะมีอยู่รอบ 10 โมงครึ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็บ่าย 2 ครึ่งค่ะแต่ตอนนี้แม่ปิ๊กมาถึงเวลา 10 โมง 20นะคะก็ยังทันอยู่แต่ว่าไม่ทันข้างล่างได้ชมด้านบนแทนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าก็ยังมีที่ยืนอยู่นะคะ คนที่ตื่นเต้นมากที่สุดนะคะก็คือแม่ แม่ค่ะแม่ก็พาลูกเซิงกับเพลงนะคะสนุกสนานตอนนี้เรา ต่อคิวกันอยู่นะก็ได้ชมแบบใกล้ชิดเหมือนกันถึงจะไม่แบบแนบชิดกับตู้กระจกแต่เราก็สามารถชมด้านบนได้นะคะ นี่เข้ามาแล้วค่ะ ว้าวช้างตัวโตมากเลย เราก็กำลังจะหาที่แทรกอะนะคะ นี่เราได้ที่แทรกของเราแล้วเราจะได้ชมช้างกันเด็กๆก็ยังไม่ตื่นเต้นนะคะก็เหมือนหวั่นๆกลัวๆอยู่อะเนาะ นะคะ เขากำลังว่ายน้ำมาแล้วนี่ไงว้าวดำน้ำโชว์ด้วยค่ะแล้วก็จะมา <laughs> ใกล้เลสเม่ค่ะมากินกล้วยนะคะแล้วก็ว่ายต่อไปฝั่งด้านนู้นค่ะให้ฝั่งนู้นได้ชมด้วยฝั่งด้านขวามือนะคะนี่กลับมาอีกทีค่ะ
แล้วก็เรียกของสีช้างเป็นเข้ามาแล้ว
ก็ มากินกล้วยต่อ นี่กินกล้วยโชว์นะคะ
น้องแม่เรียกช้างสิลูก ช้างจ๋า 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 ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดูการแสดงของนกเพนกวินค่ะ ซึ่งรอบนกเพนกวินนะคะ อยู่ที่เวลา 11 นาฬิกานะคะ
ไม่ไปไหนตัว
แล้วแม่เกาะเหล็กอยู่ นี่ไงแมวขาหนีบไว้อยู่ จับดีๆนะน้องแม่
ไปนั่งกับเขาล่ะนั่งกับเขาเป็นล่ะ
น้องเดินแล้ วไม่นางจะเกาะเหล็ก นางเกาะเหล็กอยู่ จับดีๆนะหนูแม่เอาขาหนีบหนูไว้อยู่นะเนี่ย ชอบไหมคะชอบไหม ดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรหรอกตัวถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆก็พอ นี่เหรอ จับดีๆนะคะ จับดีๆนะลูก มีคนจะไปดูเพนกวินเหมือนเราด้วย เปเปอร์จับดีๆนะลูก ชอบไหมคะเปเปอร์ เป๊ปครับไปมาแล้วเร็วๆๆเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน เราจะมาอุ้ยนกเพนกวินมาแล้วลูก มาแล้ว
มาแล้วค่ะ นกเพนกวินนะคะ สัตว์ที่น่ารักสำหรับแม่ปิ๊กนะคะ เมื่อครั้งที่แม่ปิ๊กท้องเปปเปอร์เนี่ยแม่ปิ๊กอยากมาชมโชว์มากเลย แต่พ่อแป๊กไม่พาเข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วอารมณ์ค่อนข้างกวัด แกว่งค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้ามาชมนะคะ ขับรถผ่านเฉยๆ รอบการแสดงโชว์นกเพนกวินค่ะมีทุกวันเลยนะคะ เราเวลา 11 นาฬิกาแล้วก็ 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ แล้วก็เขาจะเพิ่มรอบในวันหยุดอีกนะคะ คือเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้ลูกๆก็ไม่ได้เข้ามาดูค่ะ เพราะว่าไม่มีที่ยืนเลยไม่มีที่แทรก แต่แม่ปิ๊กก็มุดเข้ามานะจ๊ะ มุดเข้ามาแล้วก็มานั่งยองๆถ่ายนกเพนกวินเนี่ยแหละค่ะ ด้วยความชอบอะนะ อยากเจอนกเพนกวินนะคะ เคยเห็นแต่ในทีวีอะค่ะ แบบมันน่ารักจริงๆนะคะทุกท่าน
และแล้วนะคะลูกๆก็ไม่ได้ดูนกเพนกวินค่ะ เพราะว่า ไม่มีที่นั่งนะคะ มาหาลูกๆก่อน ไปไหนแล้วลูกแม่อยู่ไหนละ
ประจำสัตว์โลกนะครับ
สวัสดีค่ะ อะไรนะลูก อดดูนกเพนกวินเลย
ไม่เป็นไร เอานี่ไปกินล่ะ
ไม่เป็นไรแต่แม่ปิ๊กถ่ายนกเพนกวินมาได้แล้ว
เดี๋ยวก็ค่อยไปดูข้างหน้าเอา
พ่อสั่งกาแฟให้แม่อีกหน่อยได้ไหม
เข้าไปดูเลย
แคชเมียร์เหรอ เมียแคท เมียแคช
เข้าไปดูสิเมเซ่
อย่าไปทำร้ายเขาสิ ไปเลยเปิ้ล <laughs> ไปแล้ววิ่งไปหาพ่อเร็วๆ อย่าไปเรียกมันอย่าไปเรียกมันไป ไปเลยไปเลย
ทำไมไม่มีลิงเลย
พี่เป๊ปไปสิไปสิไปดูม้าลายลูกม้าลายตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้น้องแม่ชอบอ่ะแป๊กแม่แป๊กระวังลูกตกนะ นอนแบบ นอนสบายมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ให้พ่อแป๊กไปเอารถค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้พ่อแป๊กมารับพวกเราอยู่ที่นี่นะคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะวันนี้
ก็เอาไส้กรอก
ได้ไหมคนสวย แม่นั่นไงยีราฟ เห็นไหม ตอนนี้นะคะพ่อแป๊กก็แวะซื้อ เสบียงอาหารให้ลูกค่ะเพราะว่าเราน่าจะอยู่กันอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะน้องเรสเม่ยังมีแรงอยู่นะคะยังไม่หลับค่ะ เราจะไปดูเขาให้อาหารแมวน้ำไหมคะพ่อแป๊กสั่งให้อยู่ลูก
ได้ค่ะ มีไหม
อันนี้ของคุณนะคะ
ครับของ
คนละอัน
ครับ
ค่ะ อันนี้3
หิวค่ะหิวเราอยู่ในสวนสัตว์ก็มีของกินให้กินนะคะผัก เป็นจุดๆค่ะ
ไปป่ะ
ของกินแบบง่ายๆราคาไม่แพงค่ะ
หนังกรอบ2 ชีส 1
ขออีกถ้วยเปล่าได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้เด็กน้อย
ให้อีกคันนึง
โอเค
ใครนะคะใครเตะลิง ไม่ <laughs> ทำไมต้องเตะเขาด้วยอะคะเพราะอะไรอะเขาจะมาแย่งไส้กรอกหนูกินใช่ไหม ไปดูอะไรต่อดีคะ ดูอะไรต่อดูหมูพ่อแป๊กจ๋าหนูอยากดูหมู
ไม่มีหมู
มันไม่มีหมู
จิงโจ้
มาแล้วแป๊กแป๊กนี่ไงลูกมันอยู่ในท้องให้แม่ดูดิแม่มาดูลูกมัน นี่ แม่ดูลูกมันอยู่ในท้องเห็นไหมเห็นไหมแม่ นั่นไงนั่นไงลูกมันอยู่ในท้องอ่ะ จิงโจ้น่ะ เห็นไหมอยู่ในกระเป๋าน่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะเขาไม่เคยเห็นนะเนี่ย เออ กระโดดโชว์หน่อย มาเร็วจิงโจ้ อุ้ยจิงโจ้เต็มเลยอ่ะ จิงโจ้แดงค่ะเป็นพันธุ์จิงโจ้แดงนะคะ และอีกโชว์หนึ่งอย่างนะคะที่แม่ปิ๊กจะพาลูกๆมาดูค่ะคือการ โชว์การสาธิตการให้อาหารแมวน้ำค่ะซึ่ง เขาจะให้อาหารแมวน้ำในรอบ 13 นาฬิกานะคะหรือบ่ายโมงพอดีแต่แม่ปิ๊กดูท่าแล้วลูกๆเหมือนจะหิวข้าวนะคะแล้วก็ง่วงนอนแต่ว่าแม่ปิ๊กจะมาเก็บภาพรายละเอียดก่อนเผื่อ ลูกๆไม่ไหวนะคะลูกๆก็จะไม่ได้ดูแมวน้ำแต่แม่ปิ๊กจะได้ดูแม่ปิ๊กจะมานำเสนอแมวน้ำค่ะเอ๊ะแมวน้ำอยู่ไหนเอ่ย Where are you แมวน้ำ เดี๋ยวมานั่งค่ะ มาค่ะ ระวังลูกระวังสะดุดระวังสะดุดรอพ่อแป๊กก่อน
เหยียบข้ามเหยียบ
เหยียบข้ามอะไรค่ะ
นี่เขาเพื่อนนะ
เช็ดเท้า พ่อแป๊กจับหนูหน่อยเดี๋ยวหนูตกนะ
ไป
เราจะไปดูแมวน้ำกันนะคะ ไปค่ะ
นี่เบ๊บ
มาดูพี่แป๊บแล้ว เฮ้ย
แพนด้าแดง
แม่จ๋า
โหเขาเปิดแอร์ด้วยเหรอ
แม่ดูแพนด้าหลับปุ้ยเลยลูกแม่เห็นไหมเขานอนอยู่บนนั้นน่ะน่ะอุ้มลูกดูดิ
เดี๋ยว นี่ไง
แม่ดูดู
เห็นไหม
แม่ดูเขาหลับแม่ดูเขานอนหลับปุ้ยเลย
เห็นไหม เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะเห็นไหมแสดงว่ามันอยู่ในอากาศหนาวเขาก็เลย
ลิง
เปิดแอร์ให้นะคะแพนด้าแดงค่ะแพนด้าแดง
แพนด้า is so
แพนด้าแดงต้องอยู่ในห้องแอร์นะจ๊ะฝั่งนี้อะไรเอ่ย
เขาเรียกว่าลิงอะไรวะ
ไม่ใช่อันนี้ เป็นลิงแหละแต่ลิงพันธุ์อะไรเนี่ย ลิงคาปูชินกระท่อมดำนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แม่ใครเป็นลิงคะ พี่แบบ ตัวระวังลูกตก
และคุณไปไหนกัน
ไปดูต่อค่ะน้องแม่
และคุณหาย
น้องแม่จ๋า น้องแม่มาดูต่อเร็วน้องแม่มาดูบ้านเขาสิลูก
อุ้ย นี่
แม่ดูบ้านเขาเฮ้ยแม่นี่ตัวอะไรสมเสร็จเหรอ
แรคคูน
ไม่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
สมเสร็จเหรอ
ลีเมอร์
โอ้แม่ดูสิแม่ดูเห็นไหมเขาอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้เคยลีเมอร์
แม่ดูเดี๋ยวเขาจะเดินมานะคะหนูดูสิสมเสร็จแดด สมเสร็จ
อันนี้เรียกชะมด
เนี่ยค่ะชะมดชะมดชะมด
บ้านเราเรียกชะมด
ดูสิชะมดชะมดแม่ดูสิแม่ดูจมูกเขาตลกไหม จมูกเขาตลกไหม
บ้านเราเรียกชะมด
แม่ไปต่อร้องของลิงสิ ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก มหัศจรรย์สัตว์โลก นี่ตัวมีทางลงโลกใต้น้ำด้วยข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวค่อยเดินคนนี้นี่ไงนี่
แม่จ๋า นี่เล่นแม่ เล่นแม่ดูเล่นแม่ดู ฮิปแพ็ค
ฮิปแคะฮิปแคะ
แม่ไปดูฮิปโปฝั่งนู้นฮิปโปเขานอนหลับ
ฮิปแคะฮิปแคะ
ฮิปโปนอนหลับนู่นมันนอนฝั่งนู้นมันนอนฝั่งนู้น
นี่ต้องลงล่าง ฮิปแคะ
หนูมาดูฝั่งนี้แล้วแดดพาดูปะ
หน้าเลย
นี่น้องดู
ฮิปแคะฮิปแคะ
น้องดูเขานอนหลับสิลูก เฮ้ยหนูดู พ่อแป๊กหนูเห็นไหมอ่ะพ่อแป๊ก
ฮิปแคะฮิปแคะ
แม่ไม่เห็นน่ะ
ฮิปแคะเอามัน เห็นไหมคะฮิปแฮะ
แม่ดูเขานอนหลับปุ้ยเลย
เห็นไหม ปลาตัวใหญ่เลยข้างล่างดูได้ลูก
ตัวอะไรอะ แมวน้ำว่ายน้ำแมวน้ำว่ายน้ำค่ะ หนูดูสิคะ มันว่ายน้ำค่ะ หนูมองเห็นไหม เฮ้ยนั่นไงหนู หนูเห็นไหมคะ นี่ไงน้องแม่เห็นไหม แม่เรียกแมวน้ำสิ แมวน้ำจ๋า
นี่กี่ตัวเนี่ย
แมวน้ำจ๋า
ตัวเดียว
ไหนมาโชว์เลสเม่สิว่ายน้ำโชว์เลสเม่หน่อย
มีสองตัว
แมวน้ำขนปุยอเมริกาใต้นะคะ
ดุแล้วตัว
รอบในการให้อาหารก็คือเวลา 13 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อแป๊กเที่ยงครึ่ง
ต้น
ปะหนูเดินก็ได้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะไปแม่จ๋าไปบ๊ายบายแมวน้ำก่อนค่ะบ๊ายบายจ้ะจ้ะมา
เดินลงมาอุ้มให้
เข้าไป ทางลงของโลกใต้น้ำกันค่ะ ต้องลงดีๆนะคะ ให้พ่อแป๊กอุ้มก็ได้เนาะ
ไปค่ะ
ไปค่ะเราไปดูแมวน้ำกันค่ะ ไปดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะในตู้กระจกนะคะ
เย็น
ว้าว
อ้าวเขานอนอยู่ลูก
นี่น้องแม่ ต้องไปดูฝั่งนู้นดิ แม่ไปดูฝั่งนู้นค่ะ
ไป
เฮ้ยน้องแม่มาดูปลา เฮ้ยหนู หนูจ๋า ว้าวเลสมี่ แม่ดูมันนอนมันมาแล้วจระเข้หนู แม่ น่ากลัว ดูทำไมมันไม่กินปลา
ฮะ
ทำไมมันไม่กินปลาจระเข้
ทำไมไม่กินปลาเหรอมันอิ่มแล้วมั้ง
หนูดูสิหนูเห็นจระเข้ไหมหนู
เห็นไหมคะคนสวย
แม่จ๋าแม่มาดูจระเข้ดิ
ทางลงอุโมงค์ใต้น้ำ
ไม่เห็นตามันเลยวะ มันนอนอยู่ใช่ไหม <laughs> มันกำลังมาใกล้ๆแม่ปิ๊กแล้วน้องแม่ดูน้องแม่ดูสิ อย่าไปแกล้งมันดีตัว น้องแม่ดูท้องมัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวบัตร
ไปค่ะ นี่ไงหนูดูหางมาดิ แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน ไปค่ะ เฮ้ยหนู แม่หนู ว้าวแม่นี่ไงเขาว่ายน้ำโชว์แม่ แป๊กแป๊กดูดิตัวขอถ่ายรูปหน่อย
ไม่เอา
แม่ดูอุ้ยลูกตัวไปนู่นแล้วตัวลูกตัวไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวเล่นไปนะ
ไหนอ่ะ ไหนแมวน้ำอยู่ไหน
ไปหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ว้าว แมวน้ำอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ว้าว ไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ว้าว อันนี้เขาวอร์มร่างกายค่ะเตรียมตัวที่จะโชว์ให้คนดูนะคะรอบบ่ายโมงนะคะแม่ปิ๊กก็มาดูก่อนดูตรงนี้แหละ ว้าวไปเลยเขาจะขายตามนี้แหละปิดเปิดกระจกไว้เราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะไปหา อาหารรับประทานค่ะเราจะไปเดอะ Pagoda Hill ค่ะที่อยู่ใกล้ๆกันกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยแหละค่ะจะพาเปปเปอร์กับเรสเม่นะคะไปให้อาหารปลาคาร์ฟค่ะ เราจะมาเช็คดูก่อนนะคะว่าที่ร้านมีที่นั่งให้พวกเราไหมเพราะว่าตอนนี้น้องเรสเม่หลับค่ะ ไปดูก่อน นี่ก็มีแบบที่พักให้พักด้วยค่ะที่นี่ มาเลย พักที่นี่ได้นะคะอยู่ใกล้ๆสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะพอตื่นเช้ามาก็พาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ Pagoda Hill ไปเลย ว้าว ระวังลื่นนะพ่อ จัดสวนสวยจัง ที่นั่งเยอะแหละเพราะว่า พอแป๊บระวังลื่น นี่ค่ะ ที่นั่งเยอะแยะเลยใช่ไหม มานะคะถึงแล้วนะคะ เช็คที่นั่งกันกี่คนบอกเขา
ผู้ใหญ่หก ผู้ใหญ่หกเด็กสองเด็กเล็ก
เมนูพิเศษ ใครอยากกินกินแบบอาหารจานเดียวไหม
อืม
อ่ะตัวบอกเข้ามาตัวบอกเข้ามา
ไม่ห่วงเล่น
ไปป้านั่งก่อนลูกไป
คนดี ใสใส ใสใสว่าแบบว่า
เดี๋ยวบอกก่อน
เอออันนี้อะไรอันนี้
นี่ข้างหลังข้างหลังไงอีกตัวหนึ่ง
จะโดนขาน้องลูก
วันนี้นะคะเราสั่งอาหารกันก่อน
หนูสั่งแล้ว
ที่ร้าน Pagoda Hill Cafe and Resort เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ที่นี่ก็จำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ นี่เลย แล้วก็มีเมนูอยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นเมนูพิเศษนะคะ เขาก็จะวางไว้ด้านหน้าเลยนะคะ พอมาถึงก็สามารถสั่ง ได้เลย แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ค่ะหลายขวดนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะกำลังจะไปตามหาเปปเปอร์ สงสัยไปให้อาหารปลาอยู่ด้านล่าง เราไปชมเปปเปอร์ให้อาหารปลาคาร์ฟตัวโตๆกันเลยนะคะ เสียดายมากเลยค่ะน้องเรสเม่หลับนะคะ <laughs> รอบนี้เลยแห้วแล้วอดให้อาหารปลานะคะ
เปปเปอร์หายไปดูเปปเปอร์ค่ะ เปปเปอร์ค่อยๆให้สิ ไหนรอแม่หน่อยลูก รอแม่หน่อย หาเปปเปอร์นะคะ หัวตก ค่อยๆให้นะลูกนะ
ไม่ให้น้อยๆ
เปปเปอร์ค่อยๆให้เปปเปอร์ไม่ต้องให้หมดลูก
เดี๋ยววิ่งไป ให้เบาๆ
เบาๆนะคะ มาแล้ว ว้าวโอ้โหเปปเปอร์ชี่
รอก่อนนะ
รอก่อนนะคะรอก่อนนะเปอร์ เปอร์นั่งลงดีกว่า ล้มเหรอ เจ็บไหม อ่ะนั่งลงมานี่ อ่ะนั่งลงนั่งลงนี้นั่งลงนี้เลยเออนั่งลงนั่งลงเหมือนแม่เนี่ยนั่งลงเลย นั่งขัดสมาธิเออนั่นแหละ มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ไม่มีหรอกแค่โต๊ะ
นี่ไงรีสอร์ท ไปค่ะไม่มีอะไร แค่นี้แหละ
ฮะ
ไป
ครับ
กลับดีกว่า ลงยังไงลงยังไง
มางี้โดดที่โดดเลยโด
ลงยังไง
ดลงมา
หาวิธีถ้าเกิดมีคนจับเป๊ปมาแบบอยู่บนก้อนหินเปปเปอร์จะทำยังไง
โดดเร็ว โดดเร็ว โดดมา หนึ่งสองสี่ เลย
เอาเปปเปอร์จะทำยังไงทีเนี้ยถ้ามีคนจับเป๊ป
แค่นั้นแหละได้ไหม เป็นยังครับโอเควันหลังต้องโดดลูก ไม่ใช่รอให้คนมันนี่นะ
ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปหน้าถัดไปจะไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง KP Family Fun นะคะ ขอบคุณค่ะ